โอ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใจเย็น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 ดูกันดูกัน โอ้กัดติดเลย คือตรงนี้นะครับผมก็เห็นความแปลกที่แตกต่างจากที่เห็นงูเห่าไทยทั่วไป นี่ครับฟังเสียงนะครับถ้าเกิดว่างูเห่าไทยขู่ปกติเนี่ยจะมีเสียงฟู่อย่างนี้นะครับ คือเราจะเห็นดอกจันนะครับรูปตัวโอของเขานะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยในบางจังหวะเนี่ยเขาแผ่แม่เบี้ยแล้วก็พุ่งมากัดโดยที่ไม่มีเสียงขู่นะครับ ตอนนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอ้าปากนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเขาพ่นพิษออกมาหรือเปล่าเนื่องจากว่าเขาเป็นงูที่มีขนาดเล็กแล้วก็เรามองไม่ชัดนะแล้วมันเร็วมากนะตอนนี้มันก็เป็นช่วงกลางคืนนะมันก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะว่าเขามีการพ่นพิษจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะฮะเราคงจะ ลองหานะครับเคสที่มีงูเห่าเข้าบ้านแล้วจะไปทดลองดูนะว่าใน การพบงูเห่าเนี่ยถ้าเราไปจับเนี่ยแต่ละตัวจะเจอตัวที่สามารถพ่นพิษได้กี่ตัวแล้วการพ่นของเขาเนี่ยเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นความตั้งใจครับตอนนี้นะฮะเรามาพบกับเหตุงูเห่าไทยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตบริเวณด้านหลังดอกจันนะครับ คุณอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงก็คือว่า มันไม่กลมทีเดียวมันมีการ แหว่งไปนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วนี่คือเป็นความแปรผันนะครับของดอกจันในงูเห่าไทยนะครับ คือถ้าเป็นงูเห่าพ่นพิษเนี่ยดอกจันด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบขอไข่สองหัวเลยครับคือต้องมีหัว นะครับมีหัวกลมๆนะครับสองด้านนะฮะนี่จะเป็นแค่ความแปรผันของงูเห่าไทยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันดูนะว่า งูเห่าไทยปัจจุบันเนี่ยเขาพ่นพิษได้หรือไม่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าจะพ่นได้หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นเสียงแบบนี้นะครับจะไม่พ่นนะฮะ คือถ้าพ่นเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตพฤติกรรมนะครับ มันมีพฤติกรรมในการ อ้าปากนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ทำอะไรสักอย่างนะครับ เพียงแต่ว่า เราอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะฮะ ถือว่าก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับ จับเจ้างูเห่าตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองพยายามที่จะบันทึกภาพนะครับ ช่วงนาทีสำคัญนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีเคสอื่นๆไหมนะครับ ถ้ามีนะเราก็จะ ไปทดสอบกันอีกที เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นงูเห่าไทยนะครับ ที่มีลักษณะดอกจันอีกแบบนะครับ ลองดูฮะ มันจะเป็นแบบอานม้าครับ นี่ครับ คือเขาก็มีการพ่นลมขู่แล้วก็ฉกนะฮะ คือถ้าเกิดว่า เป็นการฉกปกติเนี่ยเขาจะแผ่เบี้ยนะครับ แล้วก็พอฉกมาเนี่ยจะมีเสียงดังฟู่นะครับ แบบนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่การพ่นพิษฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาฉกมาแล้วมีการอ้าปากแล้วไม่มีเสียงเมื่อไหร่นะครับ หรือเป็นเสียงดังฟิตนะครับ อันนี้คือการพ่นพิษฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ว่าเขาจะพ่นพิษหรือเปล่านะครับ จากเมื่อครู่นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือว่าเขามีการชูคอแผ่เบี้ยแล้วก็มีการฉกลงมา แล้วบางจังหวะครับเขาอ้าปากนะครับ แล้วก็มีการพ่นน้ำพิษออกมาครับ ก็มีการหยดลงพื้นนะครับ แต่พอดีพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นปูนแล้วพิษมันซึมเร็วครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันแล้วนะครับว่างูเห่าไทยปัจจุบันเนี่ยมีพฤติกรรมในการพ่นพิษแล้วครับ คือถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับที่เกิดมาจากการ มีน้ำพิษเต็มเปี่ยมแล้วพอมีการฉกกัดแล้วพิษก็ฉอกออกมานะครับมันคือการบีบต่อมพิษนะครับแล้วก็มีการอ้าปากนะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะพ่นออกมาแบบหวังผลครับมันเป็นความตั้งใจครับ วันนี้เดี๋ยวเราลองเอามาดูอีกทีนะครับว่าเขาจะพ่นพิษหรือไม่ครับ คือผมคิดว่าเราคงจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่างูเห่าไทยเนี่ยมันมีพฤติกรรมในความตั้งใจที่จะพ่นพิษครับคือเจ้าตัวนี้นะครับชัดเจนมากนะเพราะว่าเวลาเขาฉกกัดนะครับเขาอ้าปากนะครับแล้วก็มีน้ำพิษพุ่งออกมาด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับว่ามันเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจไม่ใช่ว่ามันมีพิษนะครับจนล้นต่อมนะครับแล้วจังหวะที่จะกัดมันมีการกระชอกออกมาตรงนี้คงจะไม่ใช่ครับผม